ความหวังของหมู่บ้านหนึ่งเดียวจากไทยครับ สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ สก็อตติช โอเพ่นปี 2024 นะครับ รอบ 16 คนนะครับ ชิงเงินรางวัลรวม 550,400 ปอนด์นะครับ หรือประมาณ 24 ล้านบาทนะครับ แชมป์รายการนี้นะครับจะได้รับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์นะครับ รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 45,000 ปอนด์นะครับ เบรกสูงสุดรับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์นะครับ แชมป์เก่ารายการนี้แท็กซี่แกลลี่วิลสันนะครับ เอาชนะหมูปากน้ำ 9-5 เฟรมนะครับ ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับสจวตบิงแฮมทำ century break 145 แต้มนะครับ ผลแข่งรอบ 16 คนประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2567 มีดังนี้นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 นะครับ ลูก้าเบรเซลแซงเอาชนะติงจุนฮุย 4-3 เฟรม ลูก้าเบรเซลผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปรอพบคู่ระหว่างเซียวกุตงและสตีเฟนแม็กไกวร์ คริสเวกลินเอาชนะชิงซื่อฮาว 4-1 เฟรม คริสเวกลินผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบคู่ระหว่างวีซือและแบร์รี่ฮอกกินส์ เซียวกุตงเอาชนะสตีเฟนแม็กไกวร์ 4-1 เฟรม เซียวกุตงผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับลูก้าเบรเซล อูยี่ซือเบียดเอาชนะแบร์รี่ฮอกกินส์ 4-3 เฟรม อูยี่ซือผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับคริสเวกลิน มาร์กอัลเลนเอาชนะแจ็คลิสซอสกี้ มาร์กอัลเลนผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปรอพบคู่ระหว่างนพลแสนคำหรือหมูปากน้ำและอาลีคาเตอร์ ทอมฟอร์ดเอาชนะหลงเจ๋อฮวง 4-1 เฟรม ทอมฟอร์ดผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปรอพบคู่ระหว่างเลยเผยฟานและสจวตบิงแฮม นพลแสนคำเอาชนะอาลีคาเตอร์ 4-2 เฟรม นพลแสนคำผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับมาร์คอัลเลน เลยเผยฟานแซงเอาชนะสจวตบิงแฮม 4-3 เฟรม เลยเผยฟานผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับทอมฟอร์ด ต่อไปเป็นตารางแข่งประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2567 นะครับ รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ แข่งขันระบบ 5 ใน 9 เฟรมนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันช่วงเวลา 19.00 น.นะครับ True Sport 3 ถ่ายทอดสดนะครับ วูยี่ซือพบกับคริสเวกลิน คู่ต่อมาต่อจากคู่ 1 ทุ่มนะครับ ลูก้าเบรเซลพบกับเซียวกัวตง และช่วงเวลาตี 2นะครับนพพลแสนคำพบกับมาร์คอัลเลนทรูสปอร์ต3ถ่ายสดนะครับ และคู่ปิดท้ายนะครับ ทอมฟอร์ดพบกับเลยเผยฟานนะครับ อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ ชิงซื่อฮาวทำ century break 138 แต้มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ